นี่ผมก็จะมาชี้แนะแล้วก็แนะนำเพื่อนๆให้ฟังกันว่า ทุกคนน่าจะเคยเห็นเซิร์ฟสถุนทั้ง V1 แล้วก็ V2 ผมเชื่อว่าทุกคนน่าเคยเห็น ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟชาร์มิงเช่นเคยนั่นแหละ ก็น่าวันนั้นมาถูอยู่แล้ว ก็ แบบคือผมอยากอธิบายให้ฟังไว้ว่าแบบ มันต้องมาชี้แนะกันหน่อยแล้ว ผมไม่ได้แคร์ไว้ว่าผู้เล่นน่ะจะรู้สึก เกลียดผมไหมหรือว่ายังไงไหมเดี๋ยวขอเลือกเมืองเกิดแป๊บนึงแล้วกัน โอเค ก็ ถามผมแคร์ไหมผมก็ตอนแรกผมจะเล่าว่าเข้านะเซิร์ฟทุน V1 เนี่ยมันอาจจะมีเหตุผลไม่มากพอเว้ยเหตุผลอาจจะแบบฟังแล้วก็ไม่รู้เหตุผลเว้ย มันจะแบบฟังแล้วก็ไม่รู้เหตุผล ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ที่ว่าผมทำมามันก็แค่การบ่นว่าเซิร์ฟสถุนบ้างแบนคนอื่นมั่วบ้างบ้าหีบ้าง เป็นการพูดจากปากต่อปากถูกไหม แต่ว่าเซิร์ฟ V2 เนี่ย ผมจะไม่เอ่ยชื่อเซิร์ฟแล้วกันถือว่าผมให้เกียรติเขาแล้วกัน ก็ คือผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเลยแล้วกันผมก็มาเล่นเซิร์ฟนี้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆประมาณ 7-8 คน มากันสนุกสนุก ผมยอมรับว่าตอนแรกที่ผมมาเล่นผมมาป่วนนะผมมาเล่นมาป่วน ไม่ได้ป่วนแบบขนาดที่ว่าไปชนคนอื่นมั่ว มาป่วนแบบที่ว่าไม่ทำงานทำการกันนะ ผมยอมรับจริงๆอันนี้คือคลิปที่ผมพูดอยู่เนี่ยคือหมายถึง V2 นะครับ หมายถึง เซิร์ฟทุน V2 นะ คือผมรับไม่ได้กับเซิร์ฟทุน V2 ครับผมรับไม่ได้คือผมว่ามัน ผมตั้งใจที่จะมาทำเซิร์ฟทุนแบบเจาะจงเลย ก็ คือว่า ผมทำตัวไม่ดีใช่ไหมผมยอมรับ แล้วว่าผมก็โดนแอดมินแบนรอบแรก แล้วผมรับได้ไหม รับไม่ได้ครับเพราะผมชอบในสังคมผู้เล่นของเซิร์ฟนี้ บางคนเขารู้ดีอยู่แล้วว่ามันเซิร์ฟมันเป็นยังไง บางเซิร์ฟเซิร์ฟมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างผมเข้าใจนะ ก็ผมก็ ไปคุยกับแอดมินระบบเขาตอนแรกนะเขาไม่รับฟังเหตุผลครับเขาไม่รับฟังเหตุผลเขาไม่มีเหตุผลพูดอะไรไปเขาก็พูดมั่ว บอกผมไป SK เขาและคุณรู้ไหมว่าเหตุผลของผมก็คือ เขามา DB ผมก่อนแล้วถ้าผมแจ้งแอดให้ลงหัวแอดไม่ลงแล้วถ้าเป็นพวกคุณเนี่ยถ้าโดน DB ใส่อะ 2-3 รอบอย่างเงี้ย แจ้งแอดไม่ลงหัว คุณคิดว่าคุณจะทำไงกับสถานการณ์นี้ครับ ส่วนผมก็ไปลุมต่อยแม่งอะถูกไหม แต่เขาไม่ยอม เขาก็แบบแล้วคือผมพานเว้ย ผมพานเลยเพราะว่ามันเป็นแก๊งม่วงตอนนั้นมันคือแก๊งม่วงที่มันดีบีผม พวกผมอะก็คือพานทั้งแก๊งเลยคือแก๊งม่วง ก็แก๊งมันตอนที่มัน DB ผมประมาณ 3-4 คนได้นั่นแหละ แล้วปัญหาคือประมาณนี้ผมก็ยังแบบ พอเข้าใจได้อยู่ ผมก็ได้มาคุยกับแอดใหญ่เซิร์ฟเขาก็ ตักเตือนผมไปก่อน บอกว่ารอบนี้ถือว่าตักเตือนนะอะไรอย่างนี้ ผมเข้าใจได้นะไม่ใช่ผมไม่เข้าใจ ก็ มันก็เข้าใจได้อะ แต่แป๊บนึงแล้วกัน ผมรู้สึกว่าผมหน่วงๆว่ะ ก็ เขาก็ตักเตือนผมใช่ไหมผมฟังไหม รอบเนี้ยหลังจากที่แอดใหญ่ตักเตือนผมอะผมพูดจากปากนะว่าผมฟังเขามากผมให้เกียรติเขา คนอื่น NJ ผมไม่ NJ เขาผมท้าต่อยเหมือนเดิมเลยผมเดินไปว่าคนมั่วแต่ผมไม่ได้ด่าขนาดนี้ว่าแบบพ่อมึงนะไอ้แม่เย็ดผมไม่พูดอย่างนี้นะ ผมบอกเฮ้ยนายเอากับเราเปล่าอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ ใช่แล้วก็ ผมไม่ได้ NJ เขาครับผมไม่ได้ NJ เขา คือ ผมเคารพกฎครับในตอนหลังจากที่ผมโดนแบนรอบแรกผมได้กลับมาเล่นผมเคารพกฎเซิร์ฟเขาครับ แล้วไม่นานครับต่อมาได้มีคนที่เข้ามาใหม่ แล้วก็เหมือนรู้จักผมทั้งที่ว่าผมไม่รู้จักเลยเขาชื่อออมจางทารุมะครับ ทารุมะเก๊ครับไม่ใช่ทารุมะแท้นะทารุมะเก๊ที่ว่าตั้งชื่อตามอ่ะ ตั้งเข้ามาแล้วก็มาบอกว่าอยากโดนบ๊อบบี้ทั้งที่ว่าผมก็ไม่รู้จักเขา ผมก็เล่นกันตามสนุกตามน้ำแบบขำๆแล้วพี่แกก็เริ่มหนักข้อขึ้นทุกวัน พี่แกไม่กลัวไม่กลัวโดนอะไรเลยครับเขาเดินมา NJ ผมบ้างเดินมาขับรถมา DB ผมบ้าง แต่ว่าผมแจ้งแอร์ไปแล้วแอร์ก็บอกว่าจะตักเตือนให้ จะตักเตือนผมก็โอเคครับผมก็ไม่อะไร แต่ก็หลังจากนั้นเนี่ย มันก็หนักขึ้นมาอีก มีเพื่อนมีพี่มาอีกคนนึงแมงโก้ทารุมะ นี่ก็หนักขึ้นมาอีกโด800ได้คาตนะฮะโด800ได้คาตนะครับมันเกินไหมผมว่ามันเกินนะแล้วผมก็ไม่ได้อะไรกับเซิร์ฟเพราะนี่มันเซิร์ฟเขาถูกไหม แล้วเริ่มหนักก็คือ เรื่องก็เริ่มบานปลายไปตอนที่ว่าผมเนี่ย ไปปล้น ไม่ใช่ปล้นเด ผมไปจกไม่ใช่ปล้นธนาคารอ่ะผมน่าปล้นธนาคารใช่ไหม แล้วว่าแบบ ปล้นธนาคารแล้วก็ตำรวจเนี่ยได้มาไล่ผมใช่ไหมแล้วตำรวจคนที่ไล่เนี่ยเขาเป็นแอดมินครับใช่แล้ว แล้วผม ทำการสลัดขับรถสลัดเขาตกน้ำไป แล้วเขาเสกรถขึ้นมาใหม่อันนี้ผมขำๆนะผมยิ้มขำกับเพื่อนกันสนุกเลยว่าเอ้ยแอดมินแม่งกวนส้นตีนเนี่ยขับรถกันสนุกเลย ผมก็ยังเฉยๆอยู่ แล้วว่ามันเริ่มหนักเข้าเรื่อยๆ แล้วพอเขาจับผมได้ปั๊บ เขาเอาผมเข้าคุก แล้วคุกไม่ได้ล็อกครับ รถมันตกน้ำ มาเอาอีป๊อปมาคันหนึ่งใช่ไหมครับเขาบอกว่าผม PG ผมใช่ครับผม PG ผมเหยียบขึ้นบนรถผมเหยียบบนหัวรถทั้งที่ว่ามันเกินมนุษย์ใช่ไหมล่ะเรายืนบนรถอะ ใช่ครับมัน PG แต่ ผมว่าอยากจะพูดเหลือเกินว่า ภาพในเซิร์ฟที่ผมคอยส่งไปตลอดเนี่ยที่มีคนมาร้องเรียนตลอดเนี่ย ว่ามีคน DB มีคน PG ทำไมแอดถึงไม่สนใจ แล้วเวลาที่ผมเข้ามาเนี่ยอันนี้ผมหมายถึงแอดระบบเลยนะ พวกผมเข้ามาเล่นใช่ไหมผม PG แล้วเป็นครั้งแรกใน role ใหม่ก็คือ ครั้งแรกในการครั้งแรกในจากครั้งแรกจากหลังที่ว่าผมโดนแบนอะ ผมเคารพกฎครับมีครั้งเดียวคือ PG ที่ผมทำผิด แล้วเขาทำอะไรเขาแบนผมเลยครับ ใช่แล้วหลังผมเริ่มเดือดแล้ว ผมเลยสมัครตัวใหม่เข้ามาผมก็บอกว่าผม PG role ใหม่นะ อย่างงู้นอย่างนี้เขาก็เงียบก่อนแล้วบอกผมไม่ได้เป็นคนแบนนะครับผมไม่รู้เรื่อง แล้วคือแอดระบบตอนนั้นอะอยู่ในเซิร์ฟมา2คนครับคือมันมีอยู่แค่2คนสุดท้าย ผมเลยว่าผมรู้ผมแบบยังไงก็รู้อะ ใครจะดูไม่ออกถูกไหมล่ะ แล้วก็ ผมก็เริ่มพิมพ์อะไรไม่ดีละ แต่ไม่ดีของผมคืออะไรรู้ไหม คำไม่ดีของผมก็คือ มึง กู เนี่ยคือหยาบสุดๆของผมเลย รู้ไหมครับว่าตอนที่ว่ามีการต่อยกันหรือว่าพวกผมกับ พวกกลุ่มแก๊งหรือว่ากับคนทั่วไปกับ แมงโก้ทะลุมะกับออมจังทะลุมะ เขาด่าผมแม่เย็ดควยช้างเย็ดหน้าหี TW อย่างเงี้ยเขา TW นะทวิตด่าเลย ถามว่าไอ้มีระบบอยู่ไหมครับอยู่ครับอยู่ตลอดเลย แต่เขาไม่สนใจเขาเล่นที่ผมคนเดียว แล้วก็เริ่มหนักข้อที่ผมเคืองสุดเลยนะครับก็คืออันนี้เลย เขาประกาศในกลุ่ม Discord ว่า พวกผมยิงเซิร์ฟพวกเขาทั้งที่ว่าหลังจากผมโดนแบนไปเนี่ยทั้งแก๊งเนี่ย ผมไม่มีอะไรเกี่ยวกับเซิร์ฟเลยครับผมถามว่าผมทำคลิปสถุนไหมผมทำครับ แต่เรื่องยิง ผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำพูดเกี่ยวว่าผมไม่ได้ทำ แล้วเขาประกาศว่า5 IP ดังนี้ที่ยิงเซิร์ฟ แล้วเขาก็เอา IP ตัวอย่างมาให้คนในเซิร์ฟดูคือ2 IP คุณคิดว่ามันเกินไหมล่ะครับ เขามากล่าวหาผมยิงทั้งที่ว่าผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับเซิร์ฟแม่งด้วย คือแอดระบบอะ เฮีย แอดใหญ่ก็ไม่รู้อะไรเลยครับเขาฟังแอดระบบมา เขาไม่ฟังเหตุผลจากพวกผม ผมปั้นแต่ผมปั้นตอนแรกไงแต่พอผมโดนเนี่ยผมเคารพกฎนะครับผมพูดอย่างเงี้ยผมเคารพกฎ ทำตามกฎแต่เขาไม่ยอมรับผมเองแล้วก็มาผมมาเดือดช่วงหลังที่ว่าเขาบอกว่าผมเนี่ย ไปนั่นไงเขาบอกว่าผมมาไป DB เอ้ย PDB เฮียอะไรไปยิงเซิร์ฟเขาเพราะว่าแล้วเซิร์ฟเขาหน่วงเองเว้ย คือผมก็เช็คอยู่ เพื่อนผมกำลังจะเข้าซูเปอร์สตาร์กำลังจะสมัครตัว role ใหม่เพราะเพื่อนผมยังไม่ได้โดนแบนไง แกก็บอกเฮ้ย เซิร์ฟซูเปอร์สตาร์หน่วงเหรอวะสักหนึ่งผ่านไป10 นาทีไอ้มีระบบประกาศเว้ยบอกว่าพวกผมอะได้ยิงเซิร์ฟ ผมแบบอ้าว แล้วสักวันหนึ่งประมาณวันหนึ่งต่อมาหรือว่า5 นาทีต่อมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเขา พูดไปว่าเขาประกาศไปว่า เราจะทำการอะไรขั้นเด็ดขาดอะไรของเขาผมก็ไม่เข้าใจกับเขาเหมือนกัน ก็คือแบบ เขาก็โชว์ IP ตัวอย่างอะ2 IP แล้ว IP ตัวอย่างที่เขาบอกอะมันเป็น IP ใครไม่รู้ครับผมไม่รู้ว่า IP ใคร มันไม่ใช่ IP พวกผม มันไม่ใช่ IP พวกผมครับไม่ใช่ IP พวกผมเลย ก็คือผมแค่ตรงนั้นแหละคือเขามาประกาศหาว่าผมเป็นแบบคนที่ทำให้เซิร์ฟพัง ตอนนี้ผมไม่ได้ยิงเลยและล่าสุด เซิร์ฟชาร์มิงครับออมแจงทะลุมะเข้ามา Discord แล้วก็ ออกจาก Discord ไปตอนนั้นผมแปะ IP เอาไว้ ผมก็สันนิษฐานว่าออมจังทะลุมะเนี่ยมาเอา IP เซิร์ฟแล้วก็เข้ามายิงแล้วเซิร์ฟดับด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมยังคิดว่าเขาว่าคงไม่ได้ยิงหรอกมั้ง ผมยังไม่ได้อะไรมากมายตอนนั้นแต่ว่าผมเคืองตรงที่ว่าเขามาหาว่าผมยิง ตอนแรกผมไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเว้ย ถ้าคุณจะคิดว่าพวกคุณถูกอะผมไม่ได้เหี้ยอะไรเว้ยผมยินดีทำเสมอคลิปเซิร์ฟทุนอะ ต่อให้คุณจะ report ผมอะสัก10-20 คนอะมันไม่ทำให้คลิปผมดับนะเว้ย คือถ้าผมทำผมไม่ได้ทำตามกระแสผมทำจากใจผมเองมันทำกับผมอย่างนี้ก่อนผมก็ต้องทำแบบที่ผมอยากทำ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่ตัวเองจะเลือกถูกไหมผมก็ทำอย่างที่ผมคิดเอาไว้มันทำอย่างนี้ ไอ้ระบบที่ว่ามัน ผมไม่รู้อ่ะผมจะบอกว่าไอ้คลิป V2 อ่ะ ที่ว่ามีคนอื่นอ่ะเสียงคนอื่นนอกจากเสียงของผมอ่ะอันนี้คือเสียงผู้เล่นจริงๆผู้เล่นหลักๆที่ฟาร์มอ่ะมาจนเวล9เวล10ไม่รวมผมอันนี้คือผู้เล่นหลักเขายังพูดเองนะว่า แอดมินอยากทำเซิร์ฟฟาร์มแล้วทำไมต้องมายุ่งกับพวกผม ทำไมต้องมากีดกันพวกผมออกทำไมไม่เปิดเซิร์ฟฟาร์มไปเลยแล้วจะเอาแล้ว ถ้าเปิดเอ้ยทำให้เปิดเซิร์ฟฟาร์มไปเลยแล้วคือแบบจะทำมันนั่นมาทำเพื่อ คือแบบ ยังไงอะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ craft อาวุธอะ คือถ้าอยากจะทำให้มันฟาร์มอะมึงไม่ให้มันฟาร์มของแล้วคาตีอาวุธไปละ มึงโดน800มึงได้อาวุธเหรออย่างงี้เหรอ มันผิดมันไม่ได้ผิดที่ผมเว้ยผมยอมรับแล้วเนี่ยผมพูดเองกับมือว่า ตอนแรกผมผิดใช่ตอนโดนแบนรอบแรกผมผิดแต่รอบสองผมพูดตรงว่าผมไม่มีเหี้ยอะไรผิดเลย พวกมึงกล่าวหากูเองครับ แล้วผมก็ไม่หยุดหรอกถ้าจะมีปัญหาอีกผมก็ไม่แคร์เลยที่ต้องทำเซิร์ฟประทุนต่อ ผมเรื่อยๆอ่ะ คุณจะมาถมผมสัก20 คนก็ได้นะ มันไม่เข้าผมหรอก คุณมันไม่มีเหตุผลมากพออยู่แล้วเลย มันเลยทำอะไรผมไม่ได้ผมอยากให้แบบคนที่มีเหตุผลมากกว่านี้หน่อย คือถ้าคุณยังไม่เจอกับตัวไม่เข้าใจหรอกเว้ยว่าโดนอย่างเงี้ยแม่งโคตรน่าเบื่อเลยเฮีย ผมไม่ได้แคร์เท่าไหร่กับเซิร์ฟอะแต่แบบมันเกินไปเว้ยมันมากล่าวหาพวกผมกันทั้งที่ว่าผมไม่ได้ยุ่งถูกไหม ก็เดี๋ยวไว้ไปคลิปหน้าก็ได้ไว้เจอกันขี้เกียจอัดคลิปแล้วเฮีย See you next time boy.